ในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ เรียกว่านอกจาก รถใหม่ป้ายแดงที่มาจำหน่ายกันแล้วนะครับผมพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ในงานนี้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ครับ กับรถมือสองคุณภาพครับจาก ผู้จำหน่ายนะครับผมเต็นท์ต่างๆนะครับที่ได้รับการการันตีเนาะก็เรียกว่าเป็นโซนรถยนต์ใช้แล้วนะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษ มีราคาพิเศษ มีการ รับประกันการันตีต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับว่า ในโซนนี้ครับมีรถอะไรบ้างเนาะมา โชว์มาให้สัมผัส มาให้คุยราคานะมาดึงดูดความสนใจของคนที่ กำลังนะครับที่จะมองหารถมือสองแล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจเนาะก็ลองมาดูกันได้ครับที่งานแห่งนี้นะครับว่ามีรถ รุ่นอะไรที่ตอบโจทย์คุณบ้างนะครับผมก็ลองมาเดินดู ราคากันได้นะมาสอบถาม โปรโมชั่นข้อเสนอพิเศษต่างๆกันได้รถก็เรียกได้ว่ามีหมดเลยว่ารถญี่ปุ่นรถยุโรปนะครับผมรถจากค่ายจีนก็มีมานะครับผมอันนี้เรียกว่าโอ้โหเดินมามีแต่ Mazda ล้วนๆนะครับอันนี้ Mazda สามเนาะ นี่ Mazda สามครับคันนี้ ราคาไว้ เจ็ดแสน กว่านะเลขไมล์ สามหมื่น เท่านั้นนะครับ นี่ Civic อาร์ เอส นะครับ Civic เป็น gen ก่อนนะคันนี้เป็น gen ก่อนนะมี Mitsubishi ด้วยโอ้ Lancer คันนี้ก็มี Altis มีหมดนะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพ เลขไมล์นะครับว่าวิ่งมาเท่าไหร่แล้วเนาะประวัติเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ รถตลาดมีหมดนะ Vios Ciaz นะครับผม Honda City Attrage Peugeot ก็มี ดู Peugeot คันนี้หน่อย สองประตูนะโอ้โหไม่ถึงล้านนะครับคันนี้ ราคา ปี สองพันสิบเอ็ด นะคันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นด้วยเขาบอกว่าป้ายแดงคันนี้เหยียบสามล้านเลยนะครับโอ้โห Audi นะ Audi ก็มีนะ ที ที นะครับผม Subaru ก็มีนะโอ้คันนี้ล้านสี่นะล้านสี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูนะครับผม Lexus ก็มี นี่พาไปดู Lexus โอ้โหข้างในเป็นไง ใหม่กริบ เบาะยังเรียกได้ว่ายังเหมือนแบบเบาะใหม่อยู่เลยนะครับอันนี้เป็น ไอ เอส สามร้อย เอช นะไม่ถึงล้านแล้วโอ้โหป้ายแดงนี่เหยียบสามล้านนะครับผม ผมพาดูเนาะอ่ายังไม่ได้ดูละเอียดนะว่าแต่ละคันอ่าสภาพเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ให้ลองให้ดูราคาคร่าวๆนะครับผมว่า ในงานเนี่ยเขาขายกันอยู่เท่าไหร่เนาะอ่านี่ซีรีส์ห้า ตัว จี สามสิบ นะ อันนี้น่าเป็น จี สามสิบ นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ลงมาเหลือล้านห้าแล้วนะเพื่อนๆ ป้ายแดงของเขาสองล้านเก้าเลยนะครับผมนี่เห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นว่าที่งานครับเขาจะมีหนังสือรับประกันคุณภาพรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะ Used Car Warranty นะก็จะมีบอกชื่อเต็นท์โมเดลรถสีรถนะครับผมเลขตัวถังอะไรต่างๆเนาะระยะทางที่รถคันนี้วิ่งมาคันนี้วิ่งมาประมาณ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ต้องบอกว่าใหม่มาก ใหม่มากแล้วก็ราคาเนี่ยล้านกลางนะครับสำหรับซีรีส์ห้าเพื่อนๆก็จะได้รถซีดานที่มีขนาดใหญ่ ขับไปไหนก็เรียกว่าโหดูภูมิฐานนะแล้วคันนี้ก็ยังแบบเป็นในส่วนของระบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับผมซึ่งคันนี้เป็น ห้าสามศูนย์ อี นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะะลองดูลองดูเบนซ์ก็มีนะครับเบนซ์ก็มีเบนซ์สปอร์ต E Coupe จี แอล เอ ก็มา บี เอ็ม ดับเบิลยู Volvo นะครับมีหมดรถตลาดรถยุโรป Mu X นะครับผมก็มีนะครับผมอ่ะ บี เอ็ม บี เอ็ม ก็มีนะใหม่ๆเลยโอ้โหเรียกได้ว่าจะใหม่จะเก่ามีให้เลือกหมดนะคันนี้อะไรเอ่ย Alphard Alphard ก็มีให้เลือกนะครับสำหรับรถครอบครัวนะโอ้โหมาแบบเต็มๆเลยอ่า Mercedes-Benz นี่คันนี้ เอ็ม จี ซี หกสาม เอส นะไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ เอ็ม จี เลยหรือว่าตกแต่งนะครับผมลองมาดูกันได้นะนี่ Honda Toyota มีหมดนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการรับประกันมาแล้วนะในงานครั้งนี้นะครับผมโอ้โหซีรีส์เจ็ดก็มานะครับใหม่ๆเลยคันนี้กริบมากกริบมากลองดูครับลองมาเดินดูกันได้เนาะอ่าก็เรียกได้ว่ามีรถหลากหลายนะนี่คันนี้ล้านสี่อ่ะโอ้โหเปิดประทุนคูเป้หลังคาเปิดปิดได้นะครับเบนซ์คันนี้โอ้โหแปดแสนกว่านี่ผ่านเวลไฟนะครับคันนี้แปดแสนกว่านะครับสตาร์เลียก็ยังอยู่ล้านปลายๆเนาะฟอร์จูเนอร์อ่ารถยอดนิยมอะไรต่างๆก็มีหมดนะอันนี้มาดูโซนนี้นิดนึงโอ้โหอันนี้เป็นเรียวโซนนี่โซนที่คัดแล้วนะโดยอาจารย์พัฒนาเดชนะครับโอ้โหมีทั้งแบบรถสไตล์คลาสสิกนะโอ้โหรุ่นต่างๆหลากหลายครับเรียกว่ารถในงานนี้ค่อนข้างหลากหลายมากนะนอกจากนี้ก็ยังมีแบบจากทางค่ายรถอ่าที่เป็นผู้รับประกันตัวรถก็มีนะนี่หลากหลายเต็นท์เลยครับที่คัดมาในโซนนี้นะโซนพิเศษนะครับผมก็ค่อนข้างจะมีรถที่หลากหลายนะนี่ Taycan Turismo ต่างๆนะนี่ลองมาเดินมาดูมาชมกันได้นะอืมเบนซ์ บี เอ็ม นี่มาเต็ม โอ้โห คันนี้อะไร จากัว จากัวก็มี Audi ก็มีนะครับผม Range Rover Haval นี่จากทาง Great Wall นะครับผม เป็นรถ use นะทาง Haval ก็รับประกันเองด้วยก็มีนะครับผม ซี อาร์ วี Excel อ่ะ เพื่อนๆลองดูราคา ผมพยายามจะเดินให้แบบทั่วๆเนาะ ก็จะได้เห็นกันนะครับว่า ราคารถมือสองในงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซื้อในงานก็ค่อนข้างที่จะมีการการันตีต่างๆนะ มั่นใจได้นะครับผม ลองดูนะ ลองดูนี่ Step Wagon ซี เอช อาร์ นะครับผม เอช วัน ตัว Minor เปลี่ยนหน้าแล้วก็มีนะ ดูราคารถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่ง ต่ำล้าน อันนี้ก็ใหม่หน่อย อาจจะต้องดูเลขไมล์ประกอบนะครับผมว่าเท่าไหร่บ้างเนาะ เพียบ เรียกได้ว่าเพียบนะครับผม ใครสนใจครับ ก็ลองมาเดินมาชมมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยครับ มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้ข้อมูลเนาะ อยากจะลองติดต่ออะไรต่างๆเนี่ย สนใจรถรุ่นไหนที่อาจจะไม่มีในงานลองสอบถามกันได้นะครับผมที่งาน FAST Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับผม ณ ไบเทค บางนาครับ